สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านแล้วดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าคืนนี้มีฟุตบอลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลหญิงชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปกันก่อนเลยดีกว่านะครับในคืนนี้ซึ่งก็เป็นรอบชิงชนะเลิศเวลา 23 นาฬิกาอังกฤษจะพบกับเยอรมนีคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทาง ufa.tv นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลเฟรนช์ซูเปอร์คัพกันบ้างนะครับในคืนนี้เวลาตี 1ปารีสแซงต์แชร์แมงจะพบกับนองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีอินสปอร์ต1โปรแกรมฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรในวันนี้ก็เริ่มแข่งขันกันในเช้าวันนี้เลยนะครับเวลา 6 โมงเช้านิวยอร์กเรดบูลจะพบกับบาร์เซโลนาเวลา 9 นาฬิกาเรอัลมาดริดจะพบกับยูเวนตุสเวลา 17 นาฬิกาแลงจะพบกับซัสโซโลเวลา 21 นาฬิกาฟูแล่มจะพบกับบียาริวเวลา 22 นาฬิกาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับราโย บาเยกาโนเวลา 23 นาฬิกาโอลิมปิกมาร์เซยจะพบกับเอซีมิลานเวลาเที่ยงคืนเลสเตอร์ซิตี้จะพบกับเซบีย่าลีดจะพบกับกายาลีเวลาเที่ยงคืน 45 วูลแฮมตันจะพบฟาเลนเซ่และเวลาตี 1:30ลิเวอร์พูลจะพบสตราบูร์ก โปรแกรมฟุตบอลเดเบโพคานเยอรมนีในคืนนี้ซึ่งก็เป็นรอบที่ 1 เวลา 18 นาฬิกาเลเดนจะพบซันเฮาเซนเบรเมอร์จะพบชาเก้04เวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีช็อตไมจะพบฮันโนเวอร์ 96 โรดิงเฮาเซนจะพบฮอฟเฟนไฮม์โอเบลาเชนจะพบกับโบรุเซียมึนเช่นกลัดบัคเอฟวีเอ็นเคอร์จะพบกับบิเลเฟลไกเซอร์เซลเทนจะพบไฟบวกบลูไวโลนจะพบกับอัลบวกเวลา 23 นาฬิกาวันด็อปจะพบกับโฮนสไตน์คีนเอสเกบิเกอัลจะพบกับไม05และไอทัดบลาวชวายจะพบแฮร์ธาเบอร์ลินโปรแกรมฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพในคืนนี้ซึ่งก็เป็นเฟสแรกนัดที่ 1 เวลา 21 นาฬิกาเซนต์เมเลนจะพบมาเทเวล และเวลา 22 นาฬิกา 30 นาทีเซลติกจะพบกับอาเบอร์ดิน โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ 1 เวลา 18 นาฬิกาซันเดอร์แลนด์จะพบโคเวนทรี โปรแกรมฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นในวันนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ 23 เวลา 16 นาฬิกาชิมิสุเอสพันจะพบซากันโทสุ และโปรแกรมฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้ในวันนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ 25 เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีซูวอน FC จะพบแทกู FC นะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ